Hytarott สวัสดีค่ะ สวัสดีสำหรับชาวธาตุน้ำทุกๆท่านนะคะ ชาวราศีกรกฎ ชาวราศีพิจิก และชาวราศีมีน ประจำช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ วันนี้นะคะจะมาทำนายสถานการณ์เรื่องราวความรัก ระหว่างรักครั้งเก่าและรักครั้งใหม่ของชาวธาตุน้ำ ประจำช่วงเดือนกรกฎาคมว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้าง ลัคนาราศีนะคะ สามารถรับชมรับฟังได้เช่นเดียวกัน ก่อนอื่นเลยขออนุญาตเปิดไพ่พลังงานของชาวรักครั้งเก่าก่อนนะคะสำหรับความรักครั้งเก่าที่มีต่อชาวธาตุน้ำเป็นอย่างไรบ้างประจำช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ตำแหน่งสรุปออกมาเป็นคิงเหรียญนะคะคิงเหรียญนี่มันบ่งบอกว่าชาวธาตุน้ำนะคะตัวเราเองเนี่ยสามารถที่จะ move on ออกจากคนรักเก่าได้แล้วสามารถที่จะยอมรับความจริงแล้วก็เลือกที่จะโฟกัสตัวเองเลือกที่จะโฟกัสการงานการเงินหรืออะไรก็ตามที่มันจับต้องได้มากขึ้นเพื่อที่จะเดินต่อไปกับชีวิตของเราโดยที่ไม่ได้มีคนรักเก่ามามีบทบาทมามีอิทธิพลต่อความรู้สึกคุณนะคะหลายๆท่านเริ่มนิ่งแล้วนะความนิ่งของคุณเนี่ยมันบ่งบอกถึงบางทีเราก็มีความแอบกลัวบ้างมีความแอบกลัวมีความแอบกังวลแต่ในความกลัวของคุณประจำช่วงเดือนกรกฎาคมนี้เนี่ยมันเป็นความกลัวที่กลัวการวนกลับมาของเขากลัวการวนกลับมาของคนรักเก่านะคะแล้วเรารู้สึกว่าไม่อยากที่จะให้ความสัมพันธ์ที่มันอาจจะมีอุปสรรคเนี่ยวนกลับเข้ามาในชีวิตเพราะณวันนี้นะคะที่คุณอยู่โดยที่เลิกลาจบสิ้นตัดขาดกันไปเนี่ยคุณรู้สึกว่าคุณมีความสบายใจ คุณรู้สึกว่าคุณสามารถที่จะอยู่ได้โดยที่ไม่มีเขามีเด็กถ้วยเนี่ยมันมีบ้างความอ่อนแอมันมีบ้างความรู้สึกคิดถึงนึกถึงแต่มันไม่ได้เป็นความคิดถึงจนถึงขั้นโหยหาอยากที่จะกลับไปไม่ได้รู้สึกกระวนกระวายใจวาวุ่นใจจนอยากแอบส่องแอบดูเขาขนาดนั้นนะคะส่วนคนรักเก่าของคุณเนี่ยหลายๆท่านนะชาวธาตุน้ำคนรักเก่าอาจจะมีการไปเปิดใจแล้วก็ได้เขามีการเริ่มต้นใหม่ไปแล้วมีการเปิดใจแล้วนะคะอาจจะได้เจอคนที่เขารู้สึกว่าเขาถูกใจ เจอคนที่เขารู้สึกว่าอาจจะเข้ามาแล้วสามารถที่จะมาแทนที่คุณได้แต่ความรู้สึกลึกๆในใจของเขาเนี่ยเขายังไม่ลืมคุณนะชาวธาตุน้ำนะคะอัศวินดาบเนี่ยเหมือนตัวเขาเองเริ่ม ตกผลึกความคิดตัวเองมากขึ้นกับสิ่งที่ผ่านมากับสิ่งที่เขาหรือว่าคุณเนี่ยทั้งสองฝ่ายเราสองคนอาจจะมีอะไรบางอย่างที่มันไม่เข้าใจกันในวันที่เรามีกันณวันนี้เนี่ยนะคะเขาเหมือนได้เขย่าชีวิตตัวเองแล้วเริ่มรู้ตัวมากขึ้นว่าสิ่งใดทำให้คุณผิดหวังสิ่งใดทำให้คุณเสียใจหรือเริ่มยอมรับความจริงมากขึ้นเหมือนกันว่า ต่างฝ่ายต่างอาจจะเคมีไม่ตรงกันแล้ว มันเป็นจุดอิ่มตัวแล้ว ที่รักของเราสองคนมันไม่สามารถที่จะไปต่อกันได้นะคะ ก็มีการปลงมีการปล่อยวาง ตัวเขาเองก็ move on ออกจากคุณแล้วนะคะ ประจำช่วงเดือนกรกฎาคมนี้เนี่ยมันมีพลังงานของต่างคนต่างแยกย้ายนะ ต่างคนต่างแยกย้าย ต่างคนต่างไป คงเหลือแต่เยื่อใยความรู้สึกดีๆ ความทรงจำดีๆนะคะ ที่เราสองคนเคยทำร่วมกันมา แต่ว่าการกลับมา การวนกลับมา แม้กระทั่งการกลับมาคุยเนี่ย การกลับมาส่องมันอาจจะยังไม่เห็นนะคะ ช่วงนี้หลายๆท่านชาวธาตุน้ำอาจจะมีฝันถึงคนรักเก่าบ้าง แต่ก็คงเป็นแค่ความฝันนะคะ ฝันถึงนึกถึง มีคนเอาเรื่องคนเก่ามาพูดให้เราฟังนะคะ มีคนมารายงานเราอะไรแบบนี้ แต่มันจะไม่ใช่อุปสรรคที่ทำให้คุณจะบั่นทอนกับเป้าหมายว่าเราจะ move on อย่างแน่นอนนะคะ ส่วนคนรักใหม่ที่จะเข้ามาในชีวิตเนี่ย จริงๆความรักชาวธาตุน้ำประจำช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ยังไม่ได้โดดเด่นมากนักนะคะ คนรักใหม่ที่เข้ามาก็ยังไม่ได้มีใครที่คุณรู้สึกว่าคุณถูกใจ เด็กดาบเนี่ยมันบ่งบอกอยู่แล้วว่าค่ะว่าตัวคุณเองเนี่ยเหมือนยังไม่มั่นใจยังลังเลในการที่จะเปิดใจว่าจริงๆ ตัวเราเนี่ยต้องการคนแบบไหน ต้องการสเปคแบบไหนเข้ามาในชีวิต เหมือนมันเป็นช่วงเวลาที่เราไม่ได้มีสเปค ไม่ได้มีเหตุผล เราเริ่มรู้สึกว่าเราสามารถอยู่ได้ด้วยตัวเราเอง โดยที่ไม่จำเป็นที่จะต้องมีคนรัก ไม่จำเป็นที่จะต้องมีแฟนนะคะ เข้ามาในความสัมพันธ์ ตอนนี้เนี่ยตัวเราเองไม่ได้รู้สึกอยากจะเปิดใจให้กับใครเลยนะ The High Priestess The Tower นะคะ Judgment กลัวว่าคนที่จะเข้ามาเนี่ย มันจะกลายเป็นเดี๋ยวจะมาเป็นคู่เวรคู่กรรมกันหรือเปล่า เข้ามาแล้วมันจะยิ่งทำให้คุณเองเป็นทุกข์ไหม หรือคนที่เข้ามาเนี่ยบางทีคุณก็กลัวไปก่อนว่าถ้าสมมติเขายังมี รักซ้ำซ้อนมีปัญหาอะไรบางอย่าง โดยที่ไม่ยอมเปิดเผยธาตุแท้เข้ามาจีบคุณ โดยที่ยังมีอะไรบางอย่างที่มันซ่อนอยู่ มีภาวะซ่อนอยู่ มีรอยต่อความสับสน คุณเองก็ยังไม่อยากที่จะไปเปิดใจให้กับใครนะคะ เพราะคุณรู้สึกว่าคุณเสียใจมาเยอะ คุณเจ็บมาเยอะกับความรัก เวลาคุณรักใครสักคนเนี่ย ชาวธาตุน้ำคุณเป็นคนที่รักง่ายนะคะ เป็นคนที่ขี้เห็นอกเห็นใจคนอื่น เวลาที่ใครเข้ามาบางที มันอาจจะเป็นช่วงเวลาของรอยต่อ คุณเองก็รู้ตัวดีว่าจริงๆเราเป็นคนที่หวั่นไหวกับคนง่ายนะ ก็จะมีกำแพงเยอะนิดนึงประจำช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ ไม่ค่อยไว้ใจใคร ไม่ค่อยมั่นใจใคร แล้วก็ค่อนข้างที่จะมองความรักแบบ ดู ท่าทีดูใช้เวลาเป็นตัวพิจารณามากขึ้นกว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมาด้วยนะคะสำหรับชาวธาตุน้ำส่วนคนรักใหม่นะคะจริงๆมันยังไม่ได้โดดเด่นนะเท่ากับว่า ตอนนี้เนี่ยเราเองอาจจะยังไม่ได้มีคนรักใหม่ยังไม่ได้มีใครเข้ามาแบบที่ถูกใจนะคะคนที่เราแอบรักแอบชอบแอบรู้สึกดีก็ยังมีแนวโน้มมันอาจจะมีระยะห่างกันเกิดขึ้นตอนนี้ก็น่าจะเป็นการไปโฟกัสในเรื่องอื่นก่อนจะดีกว่านะคะชาวธาตุน้ำเพราะว่าความรักเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทั้งครั้งเก่าและครั้งใหม่ก็ยังไม่ได้โดดเด่นมากนักนะในช่วงกรกฎาคมนี้แต่โดยรวมเนี่ยดวงชะตาของคุณเนี่ยมันเป็นช่วงเวลาที่เราจะมีความสุขกับตัวเองเราสามารถสร้างความสุขได้ด้วยตัวเราเองมากกว่าช่วงเวลาที่ผ่านมา ก็มีบ้างเหมือนกันนะคะสำหรับคนที่จะเข้ามาจีบคนที่เข้ามาคุยกับคุณอาจจะเป็นพลังงานของชาวธาตุลมนะพลังงานของชาวราศีเมถุนพลังงานของชาวราศีตุลราศีกุมนะคะที่จะเข้ามาในชีวิตคุณในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้หรืออาจจะเป็นคนที่เด็กกว่าเป็นคนทางไกลเป็นคนที่มีความเป็นเด็ก เป็นคนที่เหมือนเขาอาจจะไม่ได้จริงจังกับชีวิตมากนักไม่ได้มีหลักการกับการใช้ชีวิตมากนักซึ่งตัวคุณเองเนี่ยประจำช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ชาวธาตุน้ำคุณมองทุกอย่างเกี่ยวกับชีวิตคุณเนี่ยเป็นหลักมาเป็นที่หนึ่งพิถีพิถันในการใช้ชีวิตมากขึ้นนะคะคัดเลือกคนที่เข้ามาในชีวิตมากขึ้นมันก็จะทำให้ตอนนี้เนี่ยไม่ว่าใครที่จะเข้ามาในชีวิตคุณเนี่ยก็อาจจะยังไม่ได้ถูกใจยังมองไม่เห็นถึงอนาคตว่าเราสองคนจะไปกันในทิศทางไหนนะคะตอนนี้ก็คงจะมีความสุขกับครอบครัว อยู่กับญาติพี่น้องอยู่กับครอบครัวไปก่อนเนาะนะ ชาวธาตุน้ำนะคะก็เป็นกำลังใจให้นะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะยังไงก็ต้องขอบคุณในการรับชมในการรับฟังแต่เพียงเท่านี้หากชอบในการอ่านไพ่หรือชอบในการทำนายยังไงอย่าลืมนะคะกดไลค์กด Subscribe กดติดตามมาไว้เป็นกำลังใจให้กับไฮในคลิปต่อๆไปด้วยสำหรับใครต้องการดูดวงส่วนตัวนะคะเดี๋ยวจะแปะลิงก์ช่องทางรายละเอียดการติดต่อเอาไว้ให้ด้านล่างไม่ว่าจะเป็น Line Facebook หรือว่า Instagram ติดต่อกันเข้ามาได้เพราะการดูดวงส่วนตัวนั้นจะมีความละเอียดและมีความแม่นยำมากกว่าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะชาวธาตุน้ำสวัสดีค่ะ